ไม่พอไง อ่ะเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะบ๊อบบี้ครับ ตาครับ ตามองกล้องครับ ตามองกล้องครับลูก ตามองกล้องครับ โอเคครับ ตา ตามองกล้องครับ โอเคครับ สวยครับ สวย โอ้ สวยมากนะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ โอ้ ดูความน่ารักของเขานะครับ โอ้ ตามองกล้องนะคะ ตามองกล้อง โอเคนะคะ เราจะเบี่ยงมาทางนี้นะคะ บ๊อบบี้ครับบอกพี่บี้ครับพี่ครับพี่ครับเดี๋ยวครับครับบ๊อบบี้ครับ ตาครับ ตา ตาครับ ยิ้มหวาน ยิ้มนิดนิดยิ้มมุมปากพอค่ะ โอ้ สวยมากนะคะบ๊อบบี้ครับ ตามองกล้องครับ ยิ้มมุมปากหน่อยนึงนะครับ โอเคครับ โอเคครับ ยิ้มหวานเลยครับ ยิ้มหวานนิดนึง นิดเดียวค่ะ นิดเดียวไม่ต้องยิ้มเยอะนะคะ โอเค สวยค่ะ สวย โอเคนะคะ สวยมากนะคะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ สาวน้อยก้อยจิตก้อยใจ รูปหล่อสุนคือ โอ้ดูดูโอ้ดูดูดูโอเคค่ะ โอเคค่ะ ถ่ายถ่ายพอยังคะ พอยังคะ พอยัง พอแล้วนะ อ่า พอแล้ว โอเคนะคะ